สวัสดีครับ วันนี้ร้านสอสิริมีสินค้าดีๆมาแนะนำนะครับ เป็น เลื่อยตัดเหล็กนะครับ ยี่ห้อโทมานะครับผม รุ่น ที เอ็ม สามห้าห้า ซี นะครับตัวนี้ เป็นของ Japan นะครับ แถมใบตัดด้วยนะครับผมเป็นของ มากิต้านะครับตัวนี้ ครับ สภาพสวยงามครับพร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ ขายตามสภาพนะครับ ครับอันนี้เป็นสเปครุ่นนะครับ ครับ เดี๋ยวลองมาฟังเครื่องดูครับผม